สวัสดีค่ะ เซมี่ channel นะคะ วันนี้ป้าเซมก็จะมา ทำคลิป วิธีการทำถั่วกรอบแก้วนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่าสั้นๆนะคะ รวดเร็วแล้วก็ทำตามได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีถั่วลิสงนะคะ1กิโลนะคะ ล้างน้ำแล้วนะคะ อันนี้ ผงโอวัลตินค่ะทุกคน1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายขาว1กิโลนะคะ แล้วก็น้ำ1ลิตรนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะเพื่อนๆ ป้าเซมก็มือจับกล้อง ใส่น้ำตาลเสร็จใส่ผงโอวัลตินเลยค่ะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเราก็คนให้มันละลาย เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้มันเดือดค่ะ พอเดือดไปสักพักประมาณ10นาทีนะคะ เราก็ปรับไฟกลางนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา ตัดไปที่ตัดไฟกลางเลยค่ะทุกคน ค่ะ อันนี้ก็เคี่ยวมาประมาณสัก10นาทีแล้วนะคะ น้ำเริ่มลดแล้วใช่ไหมคะ เราก็ลดไฟลงค่ะทุกคน ค่ะ ให้ไฟกลาง ทีนี้เราก็เคี่ยวไปให้มันเหนียวนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เคี่ยวมาได้สักพักนะคะ น้ำเริ่มเหนียวแล้วนะคะ ใส่เนย1ช้อนโต๊ะค่ะ เนย มาการีนนะคะ1ช้อนโต๊ะ ใส่เนยทีหลังนะคะ มันจะได้หอมๆ ค่ะนี่ก็เริ่มแห้ง เราก็คนเลยค่ะ คนให้มันแห้งค่ะเพื่อนๆ ลดไฟลงค่ะ ทิ้งไว้สักพักค่ะ เดี๋ยวเราโรยเกลือค่ะเพื่อนๆ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ เร่งไฟขึ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลดไฟอ่อนลงค่ะ เวลามันน้ำตาลมันเยิ้ม ค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะ เคลือบน้ำตาลทุกเม็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็โรยงานะคะเพื่อนๆ โรยงาค่ะ เอาพอประมาณค่ะทุกคน มันจะไหม้อะเพื่อนๆ แต่ก็ไหม้นะคะ ไม่ไหม้นะคะ แล้วเราก็ คนมันให้ทั่วค่ะ ให้มันติดงาให้มันติดทั่วทุกเม็ดนะคะ แล้วก็ คนจน ให้มันแห้งนะคะ แล้วเราก็ เอาไปแพ็ค เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เราก็เทใส่ถาดนะคะ แห้งแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่เราก็ ไปตักพัดลมค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็มาแพ็คใส่ถุงแล้วนะคะทุกคน ถุงก็4x6นะคะ เราจะเอาไซส์เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้ ป้าเสมให้เยอะไปแล้วค่ะ ก็เลยต้องให้เยอะตลอด ป้าเสมกำลังแพ็คนะคะเพื่อนๆ